ฮะของ LS นะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พามาดูนะครับ ความแตกต่างระหว่าง บาลานเซอร์ DASH และ L นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ LS นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ DASH นะครับ ก็มาหาคำตอบนะครับทำไม เวลา DASH ใส่ข้อเหวี่ยง LS ทำไมต้องเปลี่ยนบาลานเซอร์เป็นของ LS ด้วยนะครับ เรามาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าทำไมนะครับ อันดับแรกนะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นของ DASH นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ DASH จะไม่มีตัวหนังสือนะครับคำว่า เค บี เอ จี นะครับ ซึ่งของ LS จะมีนะครับเนี่ยฮะของ LS นะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ ตัวเนี้ยอันดับอันดับหนึ่งนะครับ จุดแรกที่สังเกตนะครับ อันดับที่สองนะครับลำดับที่สองที่เราสังเกตเป็นขนาดนะครับ ขนาด ขนาดของตัวบาลานเซอร์นะครับ นะครับเดี๋ยวอาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก็ได้เป็น ห้าสิบเจ็ดจุดห้านะครับ ของ LS นะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้านะครับ เราไปดูของ DASH กันนะครับ ของ DASH อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของ DASH นะครับ ของ DASH อยู่ที่ห้าสิบหกจุดศูนย์นะครับ ก็ต่างกัน หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ของ LS จะโตกว่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับสำคัญเลยเรื่องน้ำบาลานเซอร์มันก็บอกอยู่แล้วครับ ว่าเป็นการ balance น้ำหนักนะครับ เราจะมาดูที่น้ำหนักนะครับ โดย วันนี้นะครับ เราใช้ตาชั่งกรัมนะครับ เราจะพูดเป็นกรัมนะครับ ละเอียดหน่อยนะครับกรัมมันจะละเอียดนะครับ ก็นะครับ เราจะชั่งของ DASH ก่อนนะครับ เรามาชั่งกัน ตัวนี้เราเซตที่ศูนย์ไปแล้วนะครับ อ่า ของ DASH นะครับ DASH บวกลบนะครับ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ DASH อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้ากรัมนะครับ เป็นกรัมนะครับ อ่าครับ เรามาดูของ LS นะครับ อ่า LS นะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งน้ำหนัก ก็ตามที่ได้เห็นไปนะครับ น้ำหนักของ LS จะหนักกว่านะครับ อ่ะเป็นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ เราเปลี่ยนข้อเหวี่ยง เป็นของ LS แล้วใน DASH นะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนบาลานเซอร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนจะทำให้รถมีอาการสั่นนะครับ ก็ เป็น เกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับ จากทางเรานะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ถ้าเรา เราได้ทำอะไรหรือเราเปิดเจออะไรนะครับ เราก็จะแชร์ให้ ให้ทุกคนได้ทราบให้คนได้รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางเราเข้าใจนะครับ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ เราจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกนะครับ รบกวนช่วยนะครับ กด ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ